ครับก็ขอความสุขสวัสดีครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปในการ ถ่ายทำครับในงาน ครบรอบในวันที่มรณะของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับ พระครูพัชรกิติบูลเจ้าอาวาสองค์ที่ 9ของวัดห้วยใหญ่ครับผม ตอนนี้ก็เป็นการเริ่ม จัดพิธีนะเครื่องประดับนะจะมีการประดับตามโต๊ะตาม เครื่องบูชาจะเป็นเครื่องทองน้อยเครื่อง หลายๆอย่างนะครับที่ประดับอยู่ที่ หน้าสรีระร่างของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะที่อยู่ในโลงแก้วนะครับ ที่วิหารของท่านนะครับ ครับอันนี้ก็จะมีการ ก็เรียกว่าสวดพระพุทธมนต์ ฉันเพลนะครับนิมนต์พระเถรานุเถระเจ้าระดับเจ้าวาด เจ้าคณะอำเภอนะครับที่จะมา ทำการสวด พุทธมนต์ในการ จัดงานเลี้ยงเพลนะถวายเพลเพื่อเป็นพระราชกุศล พระราชพิธีนะเป็นกุศล อุทิศส่วนบุญกุศลให้สำหรับ บุรพาจารย์ หรือพระเดชพระคุณหลวงพ่อก้านนะครับ ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลเจ้าวาดองค์ที่ 9 ที่ท่านได้มรณะ สำหรับผมก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาท่านมา นานนะครับเนาะ ครับเนี่ยคือเครื่องประดับอยู่ที่ หน้า สรีระร่างของท่านนะครับเนาะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ครับส่วนด้านนี้ผมก็ จะพาเข้าไปดูนะสรีระร่างของท่านอันนี้ก็จะเป็นเครื่องอาจจะปัจจัยไทยธรรมมีผ้าไตรมีเครื่อง เขาเรียกว่า พวกสังฆทานนั่นนะครับเนาะสังฆทานจตุปัจจัยอีกด้านหนึ่งจะมีพระเถรานุเถระก็จะมา นั่งตรงนี้นะครับเนาะ จะมีการ สวดพุทธมนต์10 รูปนะครับ แล้วก็นอกนั้นก็จะมีปีนี้ไม่ได้จัดงานใหญ่นะครับเนาะไม่ได้จัดงานใหญ่เพราะว่าเป็นช่วงโควิด ก็ไม่มีอะไรก็ จัดพอสมควรนะครับเนาะ พอสมควรครับอันนี้ก็คือ สรีระร่างของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับหลวงพ่อก้านนะครับเนาะหรือพระครูพัชรกิติวิบูลย์นะครับ ที่ท่านได้มรณะวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ทำมาทุกปีนะครับเนาะทำมาทุกปีสำหรับการ อุทิศส่วนบุญกุศลมีการ เลี้ยงเพลถวายเพลพระนะ มีสวดพุทธมนต์ทุกปีนะครับทำทุกปีครับอันนี้ท่านก็ นอนอยู่ในโลงแก้วนี่นะครับเนาะปิดทองเหลืองอร่ามเลยนะครับนะ ก็มีญาติโยมมากราบไหว้มี ก็ทุกวันนะครับเนาะก็ทุกวัน อันนี้ก็คือวิหารของท่านนะครับเนาะ วิหารของท่านที่ผมได้เข้ามาถ่ายอันนี้คือภายในด้านในโรง ก็จะติด นะด้านนอกก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับ ตอนพระเถรานุเถระท่านสวดผมไม่ได้ถ่ายครับผมเนาะผมไม่ได้ถ่าย นะอันนี้ผมใช้กล้องโกโปรก็มืดนิดนึงนะครับเนาะมืดนิดนึง ครับหลังจากนั้นผมก็มาถ่ายดู สำหรับญาติโยมที่ ทำภัตตาหารนะครับเนาะ ให้ทำภัตตาหาร
เชิญเลยครับจะทำบุญที่ดินทำบุญกฐินก็เชิญด้านนี้เลยจ้า
นะนี่ก็ ในทางเข้านะครับนะทางเข้าก็จะเป็นลักษณะที่ ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับนะช่วงโควิดก็ทางเข้าก็จะมีการ ผ่านน้ำยานะครับผ่านน้ำยาฆ่าเชื้อแล้วก็จะมี
เชิญครับเชิญครับ
เจลล้างมือมีแมส
ซื้อหีบซื้อโลงอธิษฐานและหยอดเลยจ้า
ทุกอย่างเลยนะครับเนาะ ก็ถือว่าการป้องกันอันนี้ก็จะเป็น
สังฆทานเดินตามปกตินะเรียนเชิญเลยจ้า
โต๊ะ สำหรับที่จะ ถวายเพลแก่พระสงฆ์ที่เดินทางมา
เลี้ยวขวาไปเลยจ้า ที่วิหารเลย
ที่รับนิมนต์มานะครับก็
เลี้ยวขวาเข้าที่วิหารเลยจ้า
ทั้งวัดแล้วก็ทั้ง
วันนี้สังฆทานนะอยู่ที่วิหารล่างนะครับเชิญเลยจ้าชั้นล่างเลย
พระที่อื่นด้วยนะครับ ก็จะมานั่งลักษณะ ญาติโยมก็มานะครับเนาะญาติโยมก็มาทำบุญกันตลอดนะครับไม่ได้ปิดนะครับเนาะ
เชิญเลยครับเชิญเลยจ้า
มาทำบุญมาถวายสังฆทานมาชมสรีระร่างของท่านเนาะ
จะทำบุญที่ดินทำบุญกฐินจับจองผ้าไตรถวายวันงานก็มาด้านนี้เลยจ้า
คือจัดงานนี้ก็ไม่ได้บอกใครนะครับไม่ได้บอกใครคือถึงเวลาก็จัด
จับจองผ้าไตรถวายในวันงานจ้า
งานทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ผ้าไตรนะตอนนี้ก็จับจองกัน 8 ไตรท่านใดจะจับจองก็มาด้านนี้เลยจ้า
ถวายเพลเลี้ยงพระเนาะ การสวด ครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะ
มาได้นะครับเชิญเลยจ้า
เป็นฉันโต๊ะแบบนี้นะครับเราก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอได้เวลาก็จะมีการเมื่อพระเดชพระคุณท่าน
เชิญเลยครับเชิญเลยจ้า
นิมนต์ ระดับเจ้าวาดนะครับที่สวด
จับจองผ้าไตรก็มาด้านนี้นะครับ
แล้วก็นิมนต์ พระเดชพระคุณเจ้าคณะอำเภอนะครับมาเป็นประธานในพิธี
จองผ้าไตรถวาย
ช่วงก่อนๆก็ นิมนต์ระดับเจ้าคณะจังหวัดนะครับแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับ
คุณสุภกิจถวายที่ดิน
ครับอันนี้ก็คือวิหารของท่านลักษณะแบบนั้นนะครับก็จะเขียนว่าวิหารหลวงพ่อก้าน
100 ไร่
ครับอันนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะครับนะที่ผมได้ถ่ายมุมหนึ่ง ดูกันเรื่อยๆคลิปนี้ผมอัดไว้นานแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้ลงนะครับเนาะอัดไว้ตั้งเป็นปีแล้วนะครับ <laughs> ไม่ได้ลง ก็เลยเอาคลิปมาลงนะครับเนาะเอาคลิปมาลง ผมเอาคลิปมาออกในวันนี้วันที่18แล้วนะครับ18เดือน พฤษภาคมปี65นะครับ8พฤษภาคมปี65แต่คลิปนี้ปี64นะครับนะ คลิปนี้ปี64วันที่23เดือนมิถุนายน ผมเอาคลิปลง ครับวันนี้ผมก็มาถ่ายทำสำหรับภัตตาหารในหลายอย่างนะที่ ญาติโยมนำ มาร่วมทำบุญนะครับเนาะนำมาร่วมทำบุญไม่ว่าจะเป็นขนม ของคาวของหวานนะครับหลายอย่างนะครับเนาะ ที่จะมาร่วมทำบุญ อุทิศส่วนบุญกุศลอันนี้ก็ มีหลายอย่างนะครับภัตตาหารฉันไม่หมดเลยนะครับเนาะ เยอะแยะมา สำหรับญาติโยมที่มาจาก แดนไกลอาจจะมาร่วมทำบุญด้วยอะไรประมาณนี้จะมีอาหารหลายอย่างแล้วแต่ ใครที่ร่วมทำบุญไม่ว่าจะเป็นขนมหม้อแกงขนมจีน น้ำยาอะไรประมาณนั้นนะครับอาจจะเป็น เขาเรียกอะไรห่อหมกอะไรประมาณนั้นเยอะแยะหมดนะครับนี่ก็คือห่อหมก กะทินะครับ ก็ ผมก็ได้ไปถ่าย นิดหน่อยนะครับมันก็จะเป็นพวกพะโล้ แล้วแต่คุ้มนะครับนะแล้วแต่คุ้มแล้วแต่ ญาติโยมท่านใดที่มาเขาก็จะมาตั้งโต๊ะแบบนี้ สำหรับที่จะเป็นถวาย เป็นภัตตาหารเพลนะครับนะ จัดกันแบบง่ายๆนะครับจัดกันแบบง่ายๆ
มัตตกะภัตตานิ สัปปริ
ถือว่าเป็นการ
รานิ
เลี้ยงพระนะครับ
ภิกขุสังฆัสสะ
นานๆผมก็
โอโนชยามะ
ถือว่าเป็นการ
สาธุโนภันเต
ทำบุญอุทิศนะครับให้สำหรับครูบาอาจารย์นะผมก็เลยเอาคลิปมาลงนะครับ
ที่นั้น แด่พระภิกษุสงฆ์
ตอนนี้ก็ได้เวลานะครับนะในเวลาที่มคทายกก็ถวายภัตตาหารนะครับนะมีการกล่าวคำถวายเป็นมัตตกะภัตตาหาร
ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดรับ มัตตกะภัตตาหาร
ตอนนี้พระภิกษุสงฆ์ก็นั่ง รับนะครับนะนั่งรับมัตตกะภัตตาหารนะครับก็จะมีมคทายกเป็นเจ้าพิธี
พร้อมทั้งของบริวารเป็นอาจารสัมปันโน อาจารสัมปันโนก็คือเป็นพระสงฆ์ผู้ถึงพร้อมด้วยอาจาระ
หลังจากนั้นก็จะอ่านพิธีประวัตินะครับประวัติของพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับว่าเป็นอย่างไรเกิดที่ไหนอย่างไรบิดามารดาก็อ่านประวัติ
อาจาระเป็นศัพท์ภาษาบาลีอาจาระก็แปลว่า งามพร้อมไปด้วย
ก็ลักษณะแบบนี้ให้ญาติโยม
ประพฤติสงฆ์
ที่มาบางครั้งก็ไม่รู้เนาะให้ได้ดูได้ให้ฟัง
ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีแรม 13 ค่ำปีมะแม่
ก็อ่านประวัติกันอ่านประวัติมีการกล่าวมีการ
โดยมีโยมมารดา ของท่านนะครับก็คือคุณแม่นิดและโยมบิดาก็คือคุณพ่อสิงห์นามสกุลเจริญปรา
หลายๆอย่างในงานนะครับ ถือว่าเป็น ปูชนียบุคคลเลยนะครับเนาะท่านก็เป็นถึง
โดย เมื่อครั้งยังวัยเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเป็นผู้ที่ชอบเข้าวัดชอบทำบุญอยู่เนืองนิด
ท่านก็เป็นเจ้าวาดองค์ที่ 9
เมื่อท่าน
ตอนนี้ก็
อายุได้ประมาณ
จะเริ่มพิธีในการฉันภัตตาหารแล้วนะครับตอนนี้ก็ ฉันภัตตาหารส่วนโยมก็มาทำบุญกันเรื่อยๆนะครับมาทำบุญสังฆทาน มีการสวดมีการรับสังฆทาน อยู่นะครับเนาะอีกที่หนึ่งอะไรประมาณนั้นมันก็จะอยู่ที่หนึ่งอยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่าง
ขออภัยทุกอย่างนะ
ด้านบนก็จะทำพิธีใหญ่อะไรประมาณนั้น
อร่อยทุกอย่างเลยนะ
ปกติก็จะรับสังฆทานอยู่วิหารของหลวงพ่อตลอดนะครับทุกวันนะครับ
พระคุณเจ้าฉันทุกอย่างเลยไม่มีเหลือเลย นี่ไก่สักตัวก็ไม่มีนะโคตกยังไม่ได้กินเลย
ครับตอนนี้ก็ ฉันภัตตาหารกันแล้วครับได้เวลา
นี่มาแล้วหนึ่งถุงนี่โอ้โหป้ายวนห้วยใหญ่
5 โมง อันนี้ก็คือภัตตาหารที่
มาพูดถึงไก่มาแล้วมาแล้วเข้าร้านขอให้รวยขอให้รวยจ้า
ญาติโยมนำมาถวายนะครับ ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ
อนุโมทนาบุญจ้า
ก็จะมีหลายๆอย่าง
อันนี้ใครฮะชื่ออะไรนะ
ที่ฉันกัน
สาลิกาลิ้นทองเลยเหรออยู่ไหนนะ
พระก็ พอสมควรนะครับ 20-30 รูปนะครับนะที่มาจากวัดอื่นด้วยนี่ก็
โคตกพูดไปจะมีหรือเปล่ามั่ว
พระเดชพระคุณ
สาลิกาลิ้นทอง
ที่ท่านที่ไปสวดอยู่ด้านบนก็จะลงมาฉันอยู่ด้านล่างตรงนี้ ที่ได้จัดไว้พระเถรานุเถระทั้งหลายตรงนี้ก็จะเป็นพระเถรานุเถระนะ แต่ผมไม่ได้ไปถ่ายใกล้ๆนะครับเนาะ
พระคุ้มครองขอให้รวยขอให้รวยจ้า
ก็ ถ่ายตามปกตินะครับ
มาเลยมาเลยเข้ามาเลยทำทอดมันอร่อยนะแต่วันนี้ไม่มี
ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับเนาะก็คงไม่มีอะไรมากนะก็ถ่ายเป็นให้ดูให้ได้ชมนะครับในการอุทิศส่วนบุญกุศลให้ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพัชรกิติวิบูลย์ หรือหลวงพ่อก้านอดีตเจ้าวาดวัดห้วยใหญ่องค์ที่9นะครับ ผมก็ ถ่ายไว้ตั้งนานแล้วถ่ายไว้ตั้งแต่ปีกายนะครับคือไม่ได้เอาคลิปออก มาลงนะครับผมก็เอาออกโหลดมาจากคอมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอความสุขสวัสดีและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม